สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกันอีกรอบนะคะกับโยจีวอนชาแนลนะคะ เราจะพาท่านผู้ชมไปดูน้ำท่วมนะคะ ไปเลยค่ะท่านผู้ชม เมื่อกี้เราเจอเจ๊คนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า เมื่อเช้าได้มีน้ำท่วมนะคะเนาะ มันก็ไม่เชิงท่วมค่ะ แบบน้ำล้นตลิ่งค่ะ ตรงแม่น้ำท่าจีนนะคะเนาะ เดี๋ยวเราก็ลองไปถ่ายทำดูนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เราจะพากันขี่มอเตอร์ไซค์แว้นๆกันต่อนะคะท่านผู้ชม ตามมาเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวสักแป๊บก็ถึงแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่ก็อีกซอยหนึ่งนะคะเนาะ เดี๋ยวกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ
กันหานี่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาถึงท่าน้ำแล้วนะคะ
หอมกินหนม
นี่ค่ะน้ำที่ที่เจ๊เขาบอกเมื่อเช้านะคะว่าน้ำท่วมเห็นไหมคะ น้ำก็จะประมาณนี้ค่ะน้ำเยอะมากเลยนะคะ เห็นไหม
ไม่ได้
นี่
ไม่ได้
น้ำเยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชม น้ำเยอะมากเลยค่ะ อือหือ น้ำเยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้คือแม่น้ำท่าจีนนะคะท่านผู้ชมค่ะ
น้ำ
ค่ะ
มันเป็นโรคไง โรคที่ตา ลุงหอมก็บอกตามันดิ
นครปฐมกลัวมากเลยนะคะเนี่ยกลัวน้ำจะท่วมอีกนะคะ เมื่อคืนน้ำได้ล้นตลิ่งนะคะ แต่วันนี้คืนนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ น้ำเยอะมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อ้วนไง มันจะบวม หลังมันบวมไงเนี่ย
อุ๊ยอุ๊ยมีปลาด้วยนะคะท่านผู้ชม มีปลาด้วยค่ะ ดูสิคะน้ำเยอะอยู่นะคะ ใกล้จะล้นตลิ่งเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวพาไปดูมุมนี้นะคะ โยก็ไม่กล้าพาเดินนะคะเพราะเสียวๆตกน้ำเหมือนกันนะคะ <laughs> เพราะก็เสียวๆเหมือนกันค่ะ นี่นะคะมามุมนี้นะคะเนาะ
ยัง
นี่ค่ะดูบรรยากาศรอบๆนะคะเนาะ
หิวขนมเหรอ
นี่ค่ะ อืม
รู้อย่างเสียงมัน โอ้โห หมอนกาแฟหมด
น้ำเยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
กาแฟหมดที่ไหน
อำเภอสามพรานจังหวัด
แค่แค่มัน
นครปฐมนะคะท่านผู้ชม
เสีย
ดูบรรยากาศนะคะเนาะ
ของกาแฟกาแฟ
ดูผักบุ้งนะคะ โอ้โห ผักบุ้งเยอะมากเลยค่ะ เต็มเลยนะคะ ใครมีแรงเก็บก็เก็บไปเองเลยนะคะ ผักบุ้งจีนค่ะ หรือว่าเราจะเรียกว่าผักบุ้งแม่น้ำนะคะ ดูสิคะเยอะมากเลยนะคะ นี่ฝั่งนี้ก็มีอีกนะคะ ดูดู ค่ะ ตรงนี้ก็อีกมุมนะคะเนาะ นี่ค่ะ มุมนี้ก็สวยงามมากเลยนะคะ มุมนี้ก็สวยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดูสิคะ นู่นค่ะ แม่น้ำของเรานี่ก็ก็จะผ่านไปลงที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะเนาะ แม่น้ำเส้นนี้ค่ะ อืม น้ำกำลังขึ้นสวยมากเลยนะคะเนาะ น้ำเยอะมากเลยค่ะ อืม ค่ะ น้ำเยอะนะคะ เริ่มเยอะมากเลยค่ะท่านผู้ชม บรรยากาศโดยรวมนะคะเนาะ สิคะ น้ำใหญ่ น้ำกว้างมากเลยนะคะ แม่น้ำของเรา แม่น้ำของเรากว้างมากเลยค่ะ กว้างจริงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ กว้างมากเลยค่ะวิวสวยมากเลยนะคะ จะมีผักบุ้งจีนนะคะ ตรงนี้เนาะเห็นไหม ผักบุ้งก็จะเยอะนะคะเห็นไหม ผักบุ้งผักบุ้งก็จะเยอะมากเลยค่ะ
โอ้ยเนี่ย เป็นไง
น้ำเยอะจริงๆเลยนะคะเนี่ยเนาะ นี่คือแม่น้ำท่าจีน อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะเนาะ น้ำขึ้นสูงมากเลยค่ะ ปีนี้ปีนี้น้ำมาไวนะคะเนาะ ปีนี้น้ำเยอะมากเลยค่ะ
โอ้ย
ค่ะ สวัสดีเป็นทางการอีกอีกรอบนะคะ เราพามาดูน้ำน้ำแม่น้ำแม่น้ำท่าจีนนะคะเนาะ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอเคนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะคะ ฝากช่อง YouTube น้องใหม่นะคะโยจีวอนชาแนลด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ